พามาดูการวิเคราะห์จากนักวิชาการกันหน่อยนะคะว่าทำไมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถึงเลือกเก็บคุณพิธาไว้ในสภา โดยรองศาสตราจารย์ดร.ไพลิน ภู่จีนาพันธ์ค่ะ คณบดีคณะรัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้วิเคราะห์ผลจากคำวินิจฉัยกรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธานะคะว่า หลังคำตัดสินเนี่ย คาดว่าพรรคก้าวไกลน่าจะมีแนวทางให้คุณพิธาเนี่ยกลับมานั่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรคตามฉันทามติของการเลือกตั้งที่คุณพิธาสามารถนำพรรคชนะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาได้ซึ่งทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็พูดแล้วนะคะว่าก็เดี๋ยวจะคืนตำแหน่งให้กับทางคุณพิธา อาจารย์บอกว่า แต่ความน่าสนใจไม่ว่าคุณพิธาจะทำหน้าที่อยู่ในหรือนอกสภาเนี่ย ก้าวไกลก็ยังคงมีบทบาทและไม่ทำให้การทำหน้าที่ในสภาเนี่ยดรอปลงไปขณะเดียวกันการปล่อยคุณพิธาออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ลงพื้นที่หรือว่าไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งซ่อมในทางการเมืองเนี่ยนะคะ คิดว่าฝ่ายตรงข้ามควรเลือกเก็บคุณพิธาไว้ในสภาดีกว่าเพราะยิ่งทำให้คุณพิธาเนี่ยรักษาระดับความนิยมแล้วก็ความเชื่อมั่นหลังเลือกตั้งได้ดังนั้นวันนี้เมื่อคุณพิธาได้กลับเข้าสู่สภาอีกครั้งเชื่อว่าจะยังมีบทบาทของความเป็นผู้นำฝ่ายค้านหรือผู้นำพรรคและบทบาทของนักการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งตามฉันทามติของประชาชนซึ่งมุมตรงนี้เนี่ยนะคะแอนมองว่า คือ คนมันป๊อปอะเนาะ ไปอยู่ที่ไหนบทบาทอะไร ก็ได้หมด จะเอาเก็บไว้ในสภาหรือนอกสภาคือ คนฆ่าไม่ตายยังไงก็ฆ่าไม่ตายประมาณนั้นน่ะนะคะ ทีนี้อาจารย์บอกว่า หากประเมินความน่าสนใจจากสถานการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปตั้งคำถามกับพรรคการเมืองส่วนใหญ่ว่า หากเจอสถานการณ์เหมือนแบบนี้จะออกผลลัพธ์แบบเดียวกันหรือไม่เรื่องความนิยมที่มีต่อพรรคเพราะพรรคการเมืองตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนของความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและกฎหมายหลายอย่างทำให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องสร้างคนที่พร้อมนำพาพรรคไปได้ตลอดเวลา เชื่อว่าสถานการณ์นี้ทำให้หลายคนเห็นว่าก้าวไกลมีรูปแบบในการเตรียมคนไว้เป็นคนที่มี branding ของพรรคติดตัวไม่ยึดติดกับตัวบุคคลเพียงอย่างเดียวเมื่อมติศาลให้คุณพิธากลับไปทำหน้าที่ในสภาจึงเป็นสิ่งที่ควรเป็นตั้งแต่การเลือกตั้งแล้วและเป็นสิ่งที่กลุ่มคนสนับสนุนก้าวไกลรอคอยส่วนกลุ่มคนที่ไม่ได้โหวตให้ก้าวไกลก็ยังมองเห็นว่า แม้ก้าวไกลไม่มีคุณพิธาก็ยังทำหน้าที่ในสภาได้โดดเด่น ถือเป็นกรณีตัวอย่างที่น่าสนใจสำหรับก้าวไกลเพราะบริบทการเมืองไทยไม่เหมือนในอดีตที่ประชาชนเพิกเฉย ปัจจุบันคนรุ่นใหม่หรือคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งติดตามข่าวสารการเมืองอย่างใกล้ชิดผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งมีอิทธิพลสูงมาก โดยเฉพาะการติดตามนักการเมืองที่คนอยากเห็นบทบาทในหลายมิติมากขึ้น จึงเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองอื่นต้องปรับตัวให้มาก ส่วนหนึ่งก้าวไกลอาจมีคนรุ่นใหม่เยอะ แม้ไม่ใช่ข้อดีทั้งหมดและอาจมีจุดอ่อน แต่อย่างน้อยที่สุดการใช้สื่อออนไลน์ทำได้ง่ายกว่าพรรคการเมืองอื่น นี่ก็คือมุมของรองศาสตราจารย์ดร.ไพลิน ภู่จีนาพันธ์ คณบดีคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ